อ่าน้องบีลีฟมาที่ไหนเอ่ยวันนี้ เฮ้ นี่น้องบีลีฟมาไหว้พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนี่ นี่เลยพ่อขุนรามคำแหง
ไหนปลาไหนปลา ปลา โอ้น้ำไม่ให้ปลา เขาไม่มีให้อาหารปลา ก็ดูปลาไหนปลาแม่
มาไหว้พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ
เขาไปทำ
ที่จังหวัดสุโขทัย ไปดูซิว่าประวัติศาสตร์เป็นยังไงบ้าง กระดิ่งพ่อขุนนี่มาดูกระดิ่งพ่อขุน นี่กระดิ่งพ่อขุนรามคำแหง นี่ไงคือกระดิ่งพ่อขุนรามคำแหง อันใหญ่มาก นี่ นี่นะครับพ่อขุนรามคำแหง อ๋อตอนนี้เด็กๆหิวไอติมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พ่อขุนรามคำแหงกัน นี่นะครับพ่อขุนรามคำแหงท่านประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะ เราก็มาไหว้กัน นี่เป็นบรรยากาศรอบๆอุทยานประวัติศาสตร์ พ่อขุนรามคำแหงว่าไงจ๊ะ อ้าวมีไอติมมากินด้วยเหรอ
แกหน่อย
โอเค อ่าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นไปไหว้พ่อขุนรามคำแหง วันนี้แดดเปรี้ยงเลย คุณบีลีฟเขาก็มากินไอติมไปด้วยไหว้ไปด้วย อร่อยไหมไอติมอ่ะ ฮะ อร่อย กินคนเดียวเลยนะ
โอ้แดดร่มแล้ว
นี่ไง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เราจะมาไหว้ท่านนะครับ นี่มีรูปสลัก สองข้างเลย มีศิลาจารึก เดี๋ยว เราจะมาไหว้ พ่อขุนรามคำแหงกันนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ บีลีฟกับพี่โบกับแม่มาไหว้
พ่อจุดธูปเทียนหน่อยดิพ่อ
โอเค